นั่นมันยูกิจูไดไอสัตว์
อ่าเออ
เพื่อผมลงบ้านเลยนะ
มาโอจูไดยังไม่รู้จักเหรอ
เฮ้ย
โอ
อืม
ลมเข้าลมเข้าเฮ้ยทอร์นาโด
โอลมผมลงแถวมาเกี่ยวนะมันเหมือนจะมีรถดรอปบักกี้
นานมีดแล้วนี่ลงแบบผมลง
เออเออมึงเด้าไปเอารถแถวนี้เลย เดี๋ยวกูลงบ้านนี้ดีกว่า
บ้านนี้บ้านมีรถดับเหรออยู่นี่
เออ
ไม่รู้ไม่รู้กูลงฟ้ากูลงฟ้าฟ้าจะมี
คลองถนน
ผม
บักกี้อ่ะ
เส้นนี้ไปเลยคลองถนนเส้นนี้ไปเลยไอ้มอน
รถเขียวนะ
ได้ผมลงบ้านนี่นะ
นับคน
เออเอามอดลงบ้านไปอ่ะเดี๋ยวกูมานี่
บ้าน ผมชั้นอำนงนี่ดีกว่าสามชั้น
เออ
แล้วผมก็เลยนะเครื่องบิน ค่ายทหารสองตี้คือดีตีหนึ่งมาบอกตีหนึ่ง โนตีหนึ่ง
ยานไม่มีใครทับกับเราอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ก็ไม่แน่
นี้
ไม่แน่นะมันอาจจะแบบ อ่ะ
ไม่แน่โพตีหนึ่งโพสอง
มาก็งัดแม่งเนี่ย
กัตเตอร์ตี
ไอเทนถ้าเกิดไอเทนได้รถอ่ะถ้าเกิดเพื่อนแบบเพื่อนได้รถแล้วอ่ะ
กลางโคตรแน่นเลยพี่
เทนเข้าไปกราฟจิ๊กซอว์สามก่อนเลย
ได้ได้
กลาง
โอเค
ไอ้ล่างกับบนโคตรแน่นเลยพี่
สามสิบหก
ไอ้ละ minimap ผม bug
ปิงว่ะ
กูไม่เห็นใครรอดมากับเรานะเว้ย
มี มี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 
มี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 
ตรงไหนตรงไหน
ซ้ายมือพี่อ่ะ มีคนมากับผมเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยพุ่งมาเลยน่ะ
รถจ๋า generate หน่อยจ้า
มันจะลงบ้านเลยน่ะ
เออรถมันชอบไม่ generate เว้ยเซ็งตรงนี้แหละ
กูได้รถละคันหนึ่งแต่กูไม่รู้ว่ากูคันเปล่า ถ้ากูไม่ทันกูก็เอาปืน
เนี่ยมีคนจะลงบ้านเนี่ยจะลงบ้านกับผม
มันจะลงมาสู้กูไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
กูได้ดาเซีย
เนี่ยลงบ้านกับผมไหมพี่
สวย
มีดาเซียทั้งสองคัน
มันก็เบี่ยงเลยเบี่ยงไปฮะเบี่ยงไปเข้าป่าเหรอพี่โอ
ไปถึงว่าผมต้องเล่าลม
ที พีอีนะพี่โอบ้านมาร์คบ้านมาร์คส้ม
บ้านมาร์คส้มไอมอนออกซ้ายไปเลยเหรอพี่ไปรับ
ผมได้มาร์กี้พี่โอไม่ต้องละ
เออเออ
ขึ้นดอก
เออไอมอนงั้นมึงมารับกูป่าบนมึงมารับกูป่าบน
ไอเทนได้รถเปล่า
รับ
ผมไม่เจอรถว่ะพี่ไม่มีอะ
ให้มอนไปรับไอเทนก่อนดีกว่า
เทนไอเทนมึงเข้าบ้าน
เดี๋ยวผมไปดู
โทนี่
ไปก่อนไอเทน
ลงปั๊มแป๊บ
มึงมึงฟังกูมึงเข้าบ้านให้ได้เพราะมีตัวจะเข้าบ้านเดียวกับมึงมีตัวจะเข้าบ้านเดียวกับมึง
โอเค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 
มึงไปฆ่ามันทีมันจะรอดไปทางถนนปั๊ม
เข้าใจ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 
ได้ปืนยัง
ได้ลูกซอง
อันนี้ ที พี อี อันนี้ ที พี อี
มันอยู่
ผม
มันอยู่ไหน
ถนนปั๊ม
มารับพี่ที่นะพี่โอ
มันอยู่ไหน
เออพี่โอรับรับเทนหน่อย
เออเออเออ
เข้ายาเลยเข้ายาเลยเข้ายาเลยถ้าฆ่าไม่ได้ก็ถอยเทนเข้ายา
มารอหน้าถนนแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วเฮียมืดมืด
เห็นรอดไปถนนปั๊มอ่ะพี่ไม่ต้องเอาก็ได้นะ
อืมอืม เออทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยเทนขึ้นมา
อันนี้ที พี อี นะพี่พี่โอเนี่ย
ไปเลยพี่ อยู่ไหนหึอยากเดิน วี เอส ไหม ไม่มีรถพี่
เอาป่ะ
ระวังนะ
Watch out!
เฮ้ยระวัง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 ด้วยระวังปั๊ม
โอเคโอเค
ค่อยดู
ไอ้เหี้ยปั๊มมี
เฮ้ยปั๊มมีพี่
ไปละ
มานอนว่ะ
มันนอนว่ะคือมันไม่มีปืนแล้วไปก่อนดีกว่าพี่เดี๋ยวเสียทามิ่ง
มามาเจอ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 
เออผมลืมตัดล้อว่ะโทษเลยพี่
ไม่เป็นไร ช่างมัน
ไปก่อน
เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรมันยิงไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ย
ผมมาที่ซอยรถนะ
ไปพี่
ตกใจเลย
เอาพี่
วงล่างอ่ะ
เช็ครถด้วย
Marked a location.
ผมว่าเข้าทางไมต้าได้นะเว้ยเนี่ย
เออ
เมื่อกี้ทีบีอี
ไอเทนฟาร์มแถวนี้ไปเลย
เปลี่ยนเยอะไง
รีแลกไหลตาย
รีแลกตายหนึ่ง
ได้มอไซค์มาคันหนึ่งใช่ปะ
มอไซค์หน้าตึกผมก็มีคันหนึ่ง
ผมได้ดาเซียเว้ยพี่โอ ในลงรถเลยเนี่ย
สวย
เดี๋ยวเราเข้าลึกไปเลยอ่ะ
โอเค
อืมยาเยอะมาก
ทีโอน้องหนึ่ง
เข้าลึกแล้วอยู่ยาวเลยนะไม่รีบข้ามไม่อะไรเลยนะเว้ย อยู่ยาวดักรถไปเรื่อยๆเลย โหเราช้านี่หว่า
ใช่พี่ช้ามาก
เราช้าพี่ เราต้องไปแย่งรถของพวกมันตะเกีย
หรือจะไปบ้านฉาง ไอเดียตายหนึ่ง
งั้นก็ไปอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็เติมไปเรื่อยๆไม่เราไม่ต้องรีบออกก็ได้นะรอดูวงเราไปอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
วงฟ้าเลยก็ได้
ฟ้าปะล่ะพี่
มีคอมเพลนให้ใครเอาวะ
ผมน่าผมเก็บยาอยู่เนี่ย
ไม่เอา เก็บแบนเดดอะ
เพื่อเอาดีพีป่ะ
เอาเอามี เอ็ม โฟร์ ให้ เก็บฟรีด้วย
ผมมีโฟแล้วพี่ อืมอืมเหลือไว้กับดี
พี่พี่โอผมขอขอ เอ็ม โฟร์ ได้ป่ะพี่
โนโนไว้กัน
ได้ได้
ได้กับ ดี พี ผมก็ได้
เออเออ
เออแอป
มี ดี พีคูณสี่เลยอะพี่
ทำไมฟาราบอยมันไม่เล่นคูณสามวะ
แบบแบบครบเซตอะพี่
เขาอยากฝึก scope ไหน scope ไหนไง
แต่ อ๋อพี่โอมี scope สามอะไรให้ผมปะ
มึงอ่ะกูอ่ะต้องถามมึงว่ามึงมีให้กูไหม
ผมมีเอาไว้แล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเลตอนกัน
ไม่เอาไม่เอาพี่ได้นี่แล้วพี่ได้คูณสี่แล้ว แต่จริงๆอ่ะตำแหน่งกูอ่ะกูอ่ะต้องถามมึง
อ่า โอเคพี่
เฮียยาแข็งโคตรเด็กกระเป๋า
คอมเพลนไม่เอาอ่ะไอเทน
รีแลกตายหมด
หลายรีแลกนะ
ตอนแต้มฟู
ทีวีโดน
ทีวีโดนนะ รีแลก
เสร็จยังพอได้ยัง
ผมได้แล้วพวกพี่จะออกกันยังอ่ะ
ไปดิ
กะให้กับไกลอย่างเดียวทุกอย่างพร้อม
หาพวกเทนมา
เอาละ ระเบิดสามสโมองห้าไฟหนึ่งแฟดหนึ่ง
มาเทนมา
พวกพี่ได้รถกันครบทุกคนปะ
ครบทุกคน
โอเค
ไอเทนอ่ะได้
มอไซค์
โน รีแลกไปหนึ่งเฮียรีแลกสามตี้กูลืม
นี่นี่มีรถปะ
มอไซค์สองมีมีมีพี่เติมน้ำมันอยู่
ไอ้ม่อนเสร็จยัง
มันมีใช่ปะ
เห็นแล้วพี่แล้วพี่น้ำมันน้ำมัน
แต่เราไปตีเวนี้เลยเราไปยึดเขาก่อน
ไปเลยพี่โอนำไปเลยผมตามผมตามเออผมตาม
โอ้ยไม่กระท้อน
ไม่กูเหรอ
ที่ไม่มีน้ำมันอะ
หายัง
เออ
ใครใครมีน้ำมันให้ปะรถผมน้ำมันน้อยมาก
จะได้ละ มีถังหนึ่งพี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยให้ก็พี่ระหว่างทาง
พวกมึงเคลียร์จัดการ timing กันดีๆมาเล่นแผนก่อน
ผมช้านะพี่เดี๋ยวหาที่พักแล้วจะร้อยผมนะ
อืมเดี๋ยวพี่เอา buggy ไป
พี่โอเดี๋ยวผมต้องเติมน้ำมันก่อนนะพี่
อืมอืม
มามา
เข้านี่ไปเลยก็ได้นะโทนี่พี่ว่า
ไม่พี่ไปหาก่อนพี่
พักหลุมไปเลย
พี่ก็เจอระหว่างทางพี่ไม่ต้องรีบขนาดนี้ก็ได้ เนี่ยพอไหมหรอ
ไม่มันเหลือติ่งแล้วอ่ะ จะหมดแล้วนะ
อีกเนาะ
เออ
ระหว่างทางนะพี่พี่เก็บเอา
เฮียไม่มีใครตัดลายรถเลยพี่โอ
เออ
ไม่มีใครตัดรถเลย
เอา
ไอไอเทนมึงมาเปลี่ยนรถตรงนี้ได้เทน
พี่ข่าวข้าม ค่าน้ำมันมานะพี่
โทนี่ขึ้นเขาไปก่อนได้ปะกูจะเก็บรถ
นะฮะฮะฮะได้ได้ เพิ่มซ้ายให้พี่
เออพี่ล็อกให้อยู่
มีแล้วมีรถสองคันเลยเนี่ยพี่เดี๋ยวเราเก็บสองคันเลยเนี่ย ขึ้นเขาก่อน
มึงได้รถ
ดูดู
ผมช้านะผมเปลี่ยนรถ
ดูขวาให้ผม
เปลี่ยนรถไปเลยเปลี่ยนรถไปเลย
มีบักกี้ขับผ่านหน้าผมผมยิงนะ
เออยิงไล่ไปเลย ไอ้ม่อนขึ้นไปกลางนี่เลยม่อน
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ย ตรงนี้
ปิดได้ปะล่ะ
ผมมากาข้างบนเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนอะไอเทนเล่นคู่กับไอ้ม่อนไปเลยนะ
พี่ได้ปะ ได้ได้
น้องอยู่หลังหินน้องอยู่หลังหินน้องอยู่หลังหิน
เพื่อนมันอยู่ไหน
ไม่รู้พี่เห็นขับผ่านมาตัวเดียว
ร้านไหนวะพี่รู้ปะ
หลังหินนี้พี่โอ
เออ พี่ปิดซ้ายนะ
เออ เฮ้ยสองคนนั้นดูขวาให้หน่อย
ขอติ๊กใหม่อีกรอบ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ขอติ๊กใหม่อีกรอบ
เออหินนี้ หินนี้พี่ฆ่าบักกี้เห็นปะ สวย
บ้านมีปะ
บ้านประตูเปิดแต่ไม่เห็นคนวิ่งน่าจะน่าจะมาฟาร์ม
ไอเทนไอมอนไปชนดิ แต่พี่ไปแทนมึงให้
ไปพี่ จนตรงไหนพี่จนมุมไหน
ถามพี่โทนี่ถามพี่โทนี่
ชนระเบียงดิ ชนระเบียง
ติ๊กติ๊กให้น้องดิมึงก็ติ๊กให้น้องดิมุมไหนอะน้องจะได้รู้
ระเบียงฟ้า อุ้ยชนระเบียงแล้วก็ดูพี่โออ่ะพี่โอโค้งทางไหนก็ชน
เรียนชนพี่
กูครบได้กูครบได้มึงชนเลยชนนี่ก็ได้
ทางนั้นอ่ะ เออ
มันมา
คุยกันนะคุยกันเลย
ตัวผม รออยู่ มันมามันมาเก็บว่า
ผมเคยไปชนอันนั้นเคยไปชนชมพู
มา
โทนี่จังหวะนี้มึงต้องอยู่
มาชิดก่อนชิดก่อนชิดก่อน
เออ
เขาก่อนเว้ยมึงให้มันเคลียร์ก่อนเราต้องกักเขา
เอานี้พี่ตามผมไปเข้าไปเข้าไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เออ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 
มามาตามมา
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
โทนี่ไปอยู่เห็นเลยให้มันอยู่สองสองคน
เคลียร์เคลียร์รับเองเคลียร์ห้องในเดี๋ยวห้องใน ไม่มีห้องในไม่มี
มาเคลียร์ ตัวละ
สวยสวย
ไอ้ดี้เมื่อกี้เนี่ยเลยพี่ไอ้โซนอ่ะ
เออ
ไปเช็คอีกบ้านหนึ่งพี่
ชื่ออะไรฟรีมูนอ่ะ
เช็คอีกบ้านหนึ่งเช็คอีกบ้านหนึ่ง
เออโทษโทษโทษ มามา
หันหัวมาหาพี่นะโทนี่
เอามาห้องไหนก่อนเคลียร์ ห้องนี้เคลียร์ ขึ้นมาขึ้นมา
เจอยิงไล่เลยนะเว้ยโทนี่
เคลียร์เคลียร์
อืม
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวพี่เก็บเน็ตแป๊บ
ห้องน้ำหนึ่ง อ่า ห้องน้ำเคลียร์
พี่ว่าเราดักลายรถได้มันต้องมีรถมากูดูทรงละ
เก็บรถก่อนนะ
อืม เดี๋ยวพี่ไปดูที่ต่อไปฮะ
คงไปนะ
ยังไงก็วงลงล่างว่ะ
ล่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
อืมล่าแน่นอนพี่อันเนี้ย
มึง save save ยากันไว้นะพยายามเป็นเนตไว้
ผมมีแบนเนตยี่สิบอ่ะ
ฟังเสียงพี่ดีๆนะเขาบอกว่าเข้าได้ก็เข้านะ
เออมอนมอนขออีกสักห้าได้ปะเป็นอีกอะ
อ่าเดี๋ยว
เข้าตื้นๆก่อนได้ปะพี่โอ
เสร็จแล้วเท่ากัน
เออพี่จะเข้าตื้น
โอเค thank you
ผมไม่ได้นี่พวกพี่ไปนะพี่พี่โอผมไม่ได้ตามพี่ไปนะ
ๆอืม
เออพี่โอไปคนเดียวถูกแล้ว มันจะมีเนินแถวเนี้ย
เนินพี่เนี่ยแหละ
เออเอาได้ปะ
ได้นะยังไม่เห็นใครเลย
เออ
เอ้ยมึงมึงมึงดักตรงป้อมด้วยเลย
โอเค
ป้อมป้อมนอกวงไอเทนไอเทน
อ่ะผมดักคนเดียวผมดัก
มากเลย
ไอเทนแก่มอนอ่ะไปดักก่อนไอโทนี่มึงมึงไปยึดบ้านนี้ไว้เว้ย
ดีกว่า
รู้ป้อมใช่ไหม
บ้าน
สองคนรู้ป้อมใช่ปะ ป้อมซ้ายอ่ะ
โอเคโอเคป้อม
บ้าน
ป้อมถนนอ่ะ
ที่มันมีสอง
บ้านบ้าน
เออ
ปะป้อมเอาป้อมซ้ายอะพี่
บ้านติ๊กฟ้าใช่ปะผมอ่ะบ้านติ๊กฟ้าใช่ปะ
บ้านติ๊กเหลืองบ้านติ๊กเหลืองโทนี่บ้านนี้บ้านนี้พี่จะให้มึงดูไมต้าแล้วพี่จะซึมไปต่อไงพอเสร็จอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ่าอ่าไม่เห็นผมละขวาเอง
เออแล้วพี่ดักซ้าย
บ้านมีป่ะพี่ล็อกให้หน่อยเดี๋ยวปักบ้านแรกเฟิร์สแรกกันเลย
ยังไม่มีไม่มีไม่มีดูนานแล้ว
โอเคโอเค
มีดาเซียเปลี่ยนได้นะตรงเนี้ย
อ่า
พวกมึงดักรถกันมึงคุยกันดีๆนะอยู่คนละมุมได้อ่ะอยู่เลย
ผมผมดูมุมซ้ายอยู่
คุยเลยจะดักรถอ่ะอ่ะมึงคุยกับไอ้ม่อนเลย
มาเลยพี่มาในมาในแบบ
พอนี่ขึ้นล็อกได้ปะ พี่จะไป
ได้
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ชนสามชั้นหน้า
เอ้ยขึ้นตรงนี้ก็ได้นะเว้ย
สามชั้นใช่ปะผมขอเก็บรถแป๊บพี่
อืม
มาในแมปดูพี่
แถวนี้แล้วกัน ตรงเนี้ย เว้ย
ไว้นะดูไปฝั่ง
ตามพี่จะไปสามชั้นไหนผมจะล็อกให้
จะไปสามชั้น สามชั้นด้านซ้าย
สามชั้นนี่เหรอ
นี่ชนนี้ก่อนก็ได้พี่จะชนนี้ก่อน
โอเค
พี่เอา buggy ไปดีกว่า
พี่เชิญตรงนั้นใช่ไหมไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ที่คอนไฟกันแล้ว
ล็อกอยู่พี่
ที่คอนไฟกันอยู่นะพี่ที่คอน คอนล่าง
ฟังนะเว้ยพวกมึงอยู่ปะถ้าเกิดวงปิดแล้วมึงค่อยไปเล่นเนินเตียว ตีเนินซ้ายอ่ะรู้ใช่ปะ เนินซ้ายก่อนถึงสะพานอ่ะ
อืมทางซ้ายหลุม
อ๋อ
เดินซ้ายเนี่ยนะ
อืม
มาร์คส้มเหรอ่ะ
ดักรถไปเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเทนเทนกับม่อนมาชนนี่เข้าใจปะให้พี่โทนี่ห้อยไว้
โอเคพี่
อืมอืม ต้องบีบใช่ปะ
อืมวงบีบ
เข้าใจ
ถ้ามีรถมาโดนมันโดนเราหลายทอดเลยเนี่ย
ใช่ ลงมาแล้ว
บ้านพี่ยังไม่เห็นใคร
มาเที่ยวตรงนี้ใช่ไหมปักส้ม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยึดนี่ก่อนไปยึดเหลืองก่อน เราค่อยค่อยค่อยดูเว้ย
โอเคนะไม่
เราค่อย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 กระจายอืม
ถ้าเป็นเหลืองก่อน
ไม้ต้าประตูปิดนะผมเห็นนะเท่าที่ผมดู
ผมขึ้นมาเนินพี่โทนี่แล้วก็อ้อมอ้อมไปตรงลายพี่โอนะแล้วก็พุ่งไปชนมัน
อืม
ที พี อี น่าจะไฟสะพานนู้นอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วที่คอนหมดแล้วที่คอนล่างหมดแล้ว
ตอนล่างใช่ปะ
รอดูรถเลยเวนี้รถวิ่งแล้ว
ผมยิงผ่านดูนี่ได้อยู่ใช่ปะเออได้
ออกมาเลยสองคนอ่ะออกไปชนเหลืองเลย
พี่พี่
แต่พี่ล็อกให้
ไม่เห็น
เนี่ยชนแถวเนี้ยอย่าวิ่งไล่ถนนนะวิ่งมาทางบ้านพี่แล้วตัด
อ่าอ่า
แล้วมองทาง มองทางส้มต่อถ้าเกิดส้มไม่มีบอกพี่เลย ทำไมขับหลุดลายกันเยอะจังอ่ะขับชนไม่พร้อมกันเลย ประสานลายหน่อย
อืมอืม
ดูดิด้านซ้ายมีปะ
เอาเลย
เนี่ย ใช่พี่ไปขึ้นไปผมตามเอง
อืม มีเคลียร์
ชั้นสองไปไป
ตอนนี้มองหลังไว้นะ
มองอยู่พี่ไม่มีใครผ่านเลยนะ
ไม่มี
บ้านผมยังไม่ได้เช็คหลังนะบ้านนี้ยังไม่ได้เช็คนะ
เออซ้ายเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ก่อนก็ได้
ยังไม่มองให้พี่เหรอ เฮ้ยมีรถมาเฮ้ยพวกมึงออกมาออกมายึดก่อนออกมาเลย
มันจะขับข้ามสะพานพี่โอ
เออจะเข้าสะพานปล่อยมัน
ผมออกด้วยผมออกด้วย เฮ้ยมันน่าจะข้ามที่ปล่อยมันข้ามก่อนก็ได้นะเว้ย
มันข้ามปล่อยมันข้ามปล่อยมันข้ามพี่จะฟังเสียงมัน
เพราะเพราะวงมัน curve ซ้ายสุดอะพี่เห็นปะ
พุ่งมาดักนี่พุ่งมาดักนี่
พี่โอไปอีกคันสองคันสองคัน
จอดปะจอดรอพี่ปะ
จอด
จอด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  จอดตรงหน้าเนินเดิมเลยจำเนินได้ปะคนนี้ ที่มาอยู่ stage แรกอ่ะ
ให้ผมไปปั๊มให้นะ
เอ้ยเหมือนมันไปปะวะ
ไปปะผมจะได้ไปปั๊มให้พี่
เออไปเช็คปั๊มเลย
พีเอสหมดรีแลกหมด
เออ
ค่ายทหารรับอยู่
มันเหมือนจะไปว่ะ
พี่ยิงรถนะ มันดักเรา มันดักเราข้างนอก พี่ยิงรถมันอยู่
เฮ้ยมีคนจะเอาเรือพี่ผมสเปรย์เรือแป๊บ
ตรงไหนบอกด้วย
เรื่องไหนอะ
เรือฟังผมเรือฟังผม
Marked a location.
ไปสองคนไปสองคนไป
เฮ้ยพี่โอฝั่งเรายังมีเรือนะเราข้ามได้นะ
สองคนไปเดี๋ยวดูให้
เฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมดูผิดไอ้เหี้ยมันเป็นรถเกยตื้นพวกมันว่ายน้ำพี่
อ่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะชนเว้ยโทนี่เอ้ยม่อนเราจะชนเว้ยปั๊มยาน้ำให้ดีบริหารเลือดดีๆเว้ยเราเราเรายอมจบเจ็บวงนิดนึงเว้ย
เราเรา
ให้มันดักไปก่อนเว้ย
ฉลามมี buggy จอดอยู่นะ
ไม่ต้องรีบเข้าเว้ย
มันจะดูทางที่เรามา
เออ
รอ timing สวยๆมันอาจจะไม่ดักก็ได้
เอาไม่สวยๆเว้ย
วงมันไปซ้ายอ่ะ
ไม่มีสโคปไกลนะ
เออพี่ก็ไม่มีเล่นไปก่อน
เดี๋ยวเข้าตีเลยนะเราเข้าตีเลยนะเราไม่สนใจว่าเราจะเป็นไงเราตีเลย
ไปห้องวงปะ
ตีเหลืองใช่ปะ
ไปพร้อมวงเออ
อืมอืม
ถ้าบ้านนั้นผมว่าต้องทีมสี่
อืมก็ทีมสามหนึ่งก็ได้โทนี่ฉีกไปก็ได้
เออผมว่าต้องทีมสี่ เฮ้ยพี่ขี่ดีกว่าผมทีมกับน้องๆเองมีรถมาตรงนี้อีกพี่โอ
Watch out!
อืม
เนินนี้
เดี๋ยวมึง
ไม่
ผมจะเอา
ติ๊กไว้เลย
พี่แต่
ไม้นะพี่
มึงติ๊กไว้เลยนะมึงฟังกูนะมึงชนว่านนี้พวกมึงชนว่านนี้เอ้ยชนว่านนี้ไปเลยเดี๋ยวกูชนว่านนี้ให้กูจะไปถึงก่อน
เดี๋ยวผม โอเคผมเออ
กูจะไปถึงก่อน กูอาจจะตายแต่มึงต้องชนแก้ให้กู
อ่า
ปั๊มน้ำให้เต็มนะ
เพื่อพี่โอรถขอบบนตรงนี้ยังมีอยู่เลยนะเว้ยระวังนะ
Watch out!
เออ รอวงกินนิดนึง วิ่งตามวง
ไปยัง
รอวงไปถึงตรงสะพานอ่ะให้มันเลิกดักอ่ะ
ผมก็รถอยู่
ผมอยู่ในรถรอเลย
เตรียมเลยไป เล่นตามที่คุยกันไว้นะ
อืม
โอเคพี่ ไม่นี่เดี๋ยวผมไปก่อนพี่ผมไปก่อนพี่ไปก่อนก็ได้
ไปเลยไปเลยหลีกทางให้แล้ว
ไอ้เหี้ยรถไหมรถกู อืม
มันดักสะพานกัน
เพราะผมผมนี่ว่ะ
ไอ้ที่ข้ามมาน่าจะโดนรับเละอ่ะ
อืมระวังเนินนะเป็นเนินตรงพี่อ่ะ
ผมกดตัดเลยนะ ไอ้เหี้ยมอไซค์
อืม
โอ้สวยเลยพี่ผมบอกเลยถ้าบ้านบ้านนั้นเราเคลียร์เนินนะ
พร้อมไหมพร้อมนะ
โจไปถึงถึงเหลืองแล้วบอกผมจะปักให้ก่อนเลยปักฟ้า
เออเออเออ
ม่อนกับเทนอ่ะอย่าเพิ่งข้าม
ไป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 
นะเว้ย
มันมีนะมันมีนะ
โอเคพี่
พี่ชนบ้านแรกให้มึงชนบ้านสอง
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูโดนเนต
อุ้ยโอ้โห
บ้านสองข้างใน
อ่าวแล้วไมเทมาชนนี่อ่ะ
อยู่ข้างในม่อน
เอาไอ้เหี้ยข้างนอก
โอ้
เทนชนบ้านไหนอ่ะเมื่อกี้ อ้าว
ชนบ้านอ๋อไม่ชน